สวัสดีครับคุณผู้ชมค่ำคืนนี้นะครับเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ผมอยู่ที่บริเวณงานอุ่นไอรักคลายความหนาวณ พระลานพระราชวังดุสิต แล้วก็สนามเสือป่านะครับค่ำคืนวันนี้ เป็นบรรยากาศแห่งความสุขของประชาชนชาวไทยนะครับ ที่ได้หลั่งไหลเข้ามาในบริเวณงาน มาร่วมงานนะครับมาเที่ยวชมงานซึ่งมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคนไทย ขณะนี้นะครับบริเวณพระลานพระราชวังดุสิตแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ใกล้กับพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ บริเวณการจัดงานในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ถูกรังสรรค์ให้เป็น ความสวยงามด้วยลักษณะต่างๆโดยเฉพาะในส่วนของ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้มีการนำดอกไม้นานาชนิดนะครับมาประดับตกแต่งให้มีความสวยงาม เป็นมุมเป็นพื้นที่สำหรับการบันทึกภาพ ของผู้ที่มาในงานนี้นะครับ ขณะนี้ค่ำคืนแล้วนะครับ ก็ยังมีผู้ที่ เข้ามาในงานนะครับมาร่วมกิจกรรมต่างๆภายในบริเวณงานเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในพื้นที่ตรงนี้นะครับบริเวณพระลานพระราชวังดุสิต ก็มีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ นี่คือบรรยากาศที่บริเวณพระลานพระราชวังดุสิตครับ